ตัดนะครับ บอลเปิดยาวมาหน้าประตูของ ว่าของสุพรรณสามิตรเลยลึกมาถึงมือของ
ผู้รักษาประตูครับ
อ๋อลูกนี้นะครับเป็นลูกล้ำหน้า ของราชสามัคคี ชุมชนสายเลยลึกมาถึงฝั่งของราชสามัคคีผู้เล่นแดนหลังของราชสามัคคีเพื่อการมองสกัดออกมาได้ยังไม่พ้น นะครับประสานมิตรยังได้ลูกอยู่ทางฝั่งปีกซ้าย ประสานมิตรได้ลูกพยายามที่จะผ่านบอลมา ประสานมิตรตัวสกัดราชสามัคคีผ่านบอลมายังปีกขวาไปเข้าขาผู้เล่นหมายเลข15ล้ำหน้าครับประสานมิตรล้ำหน้า ตามมราวงศ์สานุรักษ์นะครับ คุณผู้ชมเนียนนะครับที่กองบริการเดี๋ยวนี้ครับขอบคุณครับ คุณครูมราวงศ์สานุรักษ์ ขอเชิญพบคุณครูสำเนียนวงศ์สานุรักษ์นะครับที่กองบริการเดี๋ยวนี้ครับ
ครับมาชมฟุตบอลกันต่อครับ เป็นทีมประสานมิตรยังลูกขึ้นไป เล่นยังฝั่งของราชสามัคคีบอล ยังได้ เอาละครับราชสามัคคีแย่งบอลได้ทำไงดีทำไงดีเอาละครับประสานมิตรสกัดบอลได้เส้นล่าง สนามทางฝั่งเคารพธงชาตินะครับตัวผู้เล่นของราชสามัคคี นะครับก็สูสี สูสีกันนะครับ ราชสามัคคีจะได้ทุ่ม นะครับที่เวลา นะครับก็ต้องเปลี่ยนให้ทางฝั่ง ราชสามัคคีเป็นฝ่ายทุ่มใหม่นะครับ จะต้องทุ่มให้เป็นกติกาด้วยนะครับ กีฬาเป็นกีฬาลูกเตะกีฬาสร้างระเบียบสร้างวินัยสร้างคนให้เคารพตามกติกา เป็นภาษามิตร ราชสามัค นะครับ ผู้เล่นด้านหลังของ สกัดออกสนามนะครับ มีการใส่
ได้ผู้กองเชียร์เอาไหม
มาที่ สกัดออก ด้วยนะครับจะเป็น ผู้บริหารสำคัญ ของนักเรียนในกลุ่มของสมาคมนะครับ
ตัวเดียวได้น่ะ
แล้วก็ยังมีกีฬาที่
ผมเบิ่งมันหลอกกับคุณจักนะ
หนึ่งครับผม
ก็ให้ประธานฝ่ายชาวบ้านปรับนะครับ
จริงๆแล้วผม
เอาตอนนี้ที่สนาม ฟุตซอลเซปักตะกร้อวอลเลย์บอลนะครับก็มีการแข่งขันอย่างดุเดือดเผ็ดมันใครใครชมใครใครเชียร์ก็ แบ่งแรงเชียร์แรงใจไปให้ทุกฝ่ายทุกประเภทนะครับรวมทั้งกีฬาเปตอง กีฬาปิงปองหรือเทเบิลเทนนิสที่เรารู้จักกันดีก็ฝากให้แรงเชียร์แรงใจกันอย่างทั่วถึงแล้วก็เดี๋ยว กีฬาอื่นจะน้อยใจครับ เชิญท่านพ่อทาพรต่อนะครับ
ครับขอบคุณครับ ภาษานี้ก็ พยายามบุกขึ้นมานะครับช่วง เกมนี้นะครับ ช่วงเกมนี้ก็ พยายาม ครับ สำหรับ สนาม ปิงปองนะครับปิงปองและเทเบิลเทนนิสนะครับก็อยู่ที่ฝั่ง
ปองของนาว่านะคะ ไปที่โต๊ะปิงปองทำการแข่งขันด้วย
นะครับเพื่อนเปี้ยนอยู่ที่หน้าประตูของชุมชนสามิตรอยู่หลายครั้งสุดท้ายเลยลึกมาถึงเท้าของหมายเลข10นะครับของหน้าดาวเด่นยังได้ลูกอยู่นะครับสามิตรให้หมายเลข10เอาละครับ จะยิงด้วยเท้าอะไรดีผ่านบอลให้เพื่อนหมายเลข9หมายเลข9ยังไม่สนาม ให้สัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับยังเสมอกันอยู่0-0ครับขอบคุณท่านคุณครูสุรศักดิ์ คุณครูโทนศักดิ์คำไพคุณครู ชานันราชชินวงศ์นะครับในครึ่งเวลาแรก นะครับก็ขอ ให้คณะกรรมการ แล้วก็ นักกีฬานะครับได้ทำหน้าที่
ก็ วันนี้เครื่องเสียงของเรานะครับได้รับการ เสียใจโปรโมชั่นหรือเสียใจมิวสิก ปะทะ ราชสามัคคีมิวสิก ของท่านผอ.กำเนิดจิตศรีพร้อมทีมงานราชสามัคคีเจ้าภาพ บางครั้งก็อาจจะมีเสียงบรรเลง ไป ก็ต้องขอ
อย่าพึ่ง ตั้งแต่อีตาไม่นุ่งเอาไม้โซ่
เอาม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 า
สำหรับการบริการ
เอาไปกินเอาไป
ประเทศ
บอกไม่พี่เอาเลยเอาเลย เอาเลย
ได้
เอาเลย
ที่ เราสามัคคีก็ยินดีที่จะบริจาคที่เป็น
ห้ากินเซียนใช่ไหม ไม่เห็นแล้ว
แกนทอง จะเป็นแกน จะเป็น ท่านสุรเทพ นะครับ ที่ กีฬา วอเล็กบอลหญิงและชาย
ลูก
ขออภัยนะครับสำหรับเครื่องเสียงที่อาจจะมีการต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณครับท่านครู สุชัยครับ สำหรับครึ่งเวลาหลังนะครับครึ่งที่สองของ กีฬาฟุตบอลราชสามัคคีเกม 2557 นะครับคุณครูสุรศักดิ์วันนา นะครับผู้อาวุโส ทางด้านกีฬาของกลุ่มเรา นะครับก็ได้ให้สัญญาณนกหวีด กับนักกีฬาทั้งสองทีม นะครับให้ลงทำการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง นะครับ นะครับ ออกต้นแต้มนะครับผู้เล่นหมายเลข11ชมพูสามิตรได้ทุ่มลูก ผมเข้ามา ทุ่มเข้ามาแล้วนะครับ ลูกนี้นะครับลูกนี้เป็นลูกฟาวของ ทีมเรียนสามนะครับไปทำฟาว หมดไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าภาพ นะครับสำหรับเจ้าภาพ ได้ตรงนี้ เมื่อได้ลูกนำไปแล้วนะครับต้องเล่นอย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับ 1 ให้สนุกเหมือนเดิม เอาละครับผู้เล่นของ หมายเลขเจ้ากับหมายเลข11หมายเลข11โอ้โห ผู้รักษาประตู คุณเรียนสามเมตรนะครับไม่เป็นผู้รักษาประตูก็ออกไปแล้วนะครับออกมานี่ก็จะเล่นลูกแล้วนะครับ แต่ว่าลูกเลยนิดเดียวก็จะมีผู้เล่นสกัดออกทัน นะครับราชสามัคคีได้ตั้งเตะที่มุมธง นะครับทางฝั่งทิศเหนือ โอ้โหเป็นทีมเชียร์